ครับตอนเล่าหน้าสดวันนี้ตองก็จะมาเล่าเรื่องผีต่อจากเมื่อวานที่ตองได้เล่าค้างไว้มันคือ part ที่2แต่จะมี part ที่3 part ที่4ตามมาหรือเปล่าดูให้จบนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องใน Socialcam คนนึงก่อนน่ารักมากเลยส่งครีมให้ตองใช้ไหนไหนไหนแป๊บนึงอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะเจอแล้วอยู่นี่ขอบคุณน้องแอนดี้มากเลยนะคะพี่ได้รับครีมที่น้องแอนดี้ส่งมาแล้วเป็นครีมยี่ห้อนาเดียถ้าเกิดว่าใครสนใจครีมยี่ห้อนาเดียก็ติดต่อไปเนาะนี่เลยนะคะน้องเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ นี่ค่ะน้องเขาบอกว่าทาก่อนนอนลดสิวและ จุดด่างดำที่เกิดจากสิวได้เป็นอย่างดี ตองไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นต้องบอกไปก่อนนะคะน้องเขาหวังดีส่งมาให้แล้วก็ตอบแทนในการโฆษณาให้เท่านั้นเองนะ เรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าคือหลังจากที่เพื่อนตอนได้ผ่านประสบการณ์เป็นประสบการณ์ตายมาแล้วหลังจากนั้นก็เห็นผีมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็แน่แล้วล่ะ เฉียดเป็นเฉียดตายขนาดนั้นหยุดหายใจไป3 นาทีนะกลับมาก็ต้องมีอะไรที่พิเศษกลับมาด้วย หรือเรียกอย่างก็ เบิกเนตรไปแล้วไงเบิกไปแล้วเพื่อนมันก็เลยเห็นนู่นเห็นนี่บางทีก็เห็นเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เพื่อนบอกว่า พวกนั้นเป็นน้ำจิ้มแต่จี๊ดจี๊ดหลักๆก็คือเรื่องนี้ เพื่อนมันบอกว่า มันนัดกับแฟนไปทำบุญวันเกิดที่วัดหัวลำโพงวัดหัวลำโพงเป็นวัดที่เปิด24ชั่วโมงใช่ไหมเราก็ไม่รู้นะใช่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 ไหมแต่ที่มันไม่รู้ก็คือที่วัดหัวลำโพงมีมูลนิธิปอเต็กตึงด้วย นั่นแหละสิ่งที่มันไม่รู้ พอเพื่อนต้องไปทำบุญเสร็จออกมาเพื่อนเท่านั้นแหละนั่งกันเต็มเกาะกลางถนนเลยไอ้เกาะกลางถนนที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาที่เราไม่เห็นกันนะเพื่อนอะเห็นนั่งกันอยู่เต็มเลยต้องถามว่า และแกรู้ได้ไงว่าไม่ใช่คนบางทีอาจจะเป็นคนก็ได้เพื่อนบอกว่าถ้าเกิดว่าตองได้เห็นกับตาตองเองตองจะรู้ทันทีว่าสิ่งที่ตองเห็นไม่ใช่คน เพื่อนบอกสภาพที่เห็นก็คือดำทั้งตัวเลยแล้วตาโพงจ้องมาที่เพื่อนตองเขารู้ทันทีว่าเพื่อนตองอ่ะสามารถสื่อสารเขาได้เพื่อนตองก็กำแขนแฟนแน่นเลยแฟนก็รู้แล้วล่ะ ว่ามีอะไรไม่ปกติให้รีบเดินก็คือเหมือนคุยกันไปแล้วว่าถ้าเกิดฉันมีอาการผิดปกติรีบเดินแฟนกับเพื่อนตองก็รีบเดิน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 ไอ้ระหว่างที่เดินนะเพื่อนตองก็หันไปมอง ตามว่าเพื่อนตองบอกว่าลอยตามครึ่งตัวมาเลย โอ้โห น่ากลัวไปปะ เพื่อนตองก็รีบรีบเดินไปถึงท่ารถเมล์เพื่อจะรอรถเมล์กลับบ้านใช่ไหมก็หันไปมองอีกก็ยังตามมาอีกแต่ว่าแอบอยู่หลังต้นไม้อารมณ์เหมือนว่าเขาก็คงจะกลัวว่าเรากลัวเขาแต่ เอาคิดเหมือนใจเขามาใส่ใจเราแล้วกันเนาะเขาก็คงก็รู้แหละว่ากลัวว่าเพื่อนตองจะกลัวแต่ว่า คนในพันคนอาจจะมีแค่คนเดียวที่สื่อสารกับเขาได้ เขาคง แบบไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วนอกจากเพื่อนตองที่สามารถสื่อสารเขาได้แค่คนเดียว เพื่อนตองมันก็กลัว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  ใจหนึ่งก็คิดว่าจะแช่งดีไหมวะมีคนบอกว่าถ้าเกิดแช่งแล้วผีมันจะกลัวมันจะไปแต่เพื่อนบอกว่าก็เพิ่งไปทำบุญมาจะแช่งมันก็บาปสิอ่ะนางงามแต่เพื่อนตองก็ไม่ได้แช่งจริงๆเพื่อนตองมันก็ตะโกนถามไปว่าจะเอาอะไรจะเอาอะไรเนี่ยตามมาจะเอาอะไร เพื่อนตองพูดไปอย่างนั้นสิ่งที่ได้กลับมาก็คือ เขาไม่พูดอะไรแต่เขาก็ยื่นมือมา แล้วก็มีเสียงแบบเหมือนทำในคอ อย่างเงี้ยน่ากลัวมากเพื่อนมาเล่าให้ฟังตอนเที่ยงยังกลัวเลย แล้วตอนมาเล่าตอนเที่ยงคืน ค่ะข้างหลังเลยก็มืดเชีย โอ้จะประหยัดไฟถึงไหน เพื่อนบอกมันกลัวมากตอนแรกก็ยื่นมือยาวเข้ามือคนนี่แหละสักพักยาวยาวเกือบจะมาถึงมันนะเพื่อนบอกโอ้ยก็กำแขนแฟนแน่นเลยรถเมล์มาพอดีมันก็เลยวิ่งขึ้นรถเมล์ค่ะ ก็บอกว่าโอ๊ยตอนจบนี่เหมือนหนังเนาะแต่บอกจริงๆ เป็นมึงมึงจะอยู่ปะล่ะ เข้าใจแล้ว ตองก็ถามว่าแล้วหลังจากนั้นไปทำบุญไหมเขาไหมก็บอกว่าหลังจากนั้นก็ไปทำบุญเท่านั้นแหละแต่ว่าคือมาแบบนั้นน่ะ เข้าใจอะมาคือเข้าใจว่าอยากได้แต่ว่ามาแบบนั้น ก็ไม่ไหวจริงๆเพื่อนบอกก็ถึงจะพยายามทำใจให้ชินแต่ก็ไม่ไหวจริงๆมาสภาพแบบนั้นน่ะเพื่อนมันก็กลัวใช่ปะล่ะ อ่ะเรื่องนี้ก็จบไปแต่ว่าไหนๆก็ เล่ามาเนาะจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่ง คือเพื่อนตอนมันก็ไปแถวย่านม.เอกชนที่มันมี ข่าวเด็กนักศึกษากระโดดตึกเนาะเพื่อนมันไม่รู้แต่มันเคยได้ยินไม่รู้ว่าตึกไหนแต่พอมันไปนั่นแหละมันรู้เลยยืนชี้หน้าอย่างเงี้ยไม่ให้ขึ้นตึกเพื่อนบอกว่ามาสภาพที่เห็นคือ รู้ว่าเป็นผู้ชาย ใส่ชุดนักศึกษาสภาพเละก็คือตายยังไงก็มาอย่างนั้นเลยเพื่อนบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ให้ฉันขึ้นตึกแต่ในเมื่อเขาไม่ให้ขึ้นเราก็ไม่ขึ้นบอกว่าถ้าเกิดเป็นเราเห็นเราคง <gasps> เข้าใจอารมณ์นะ อันนั้นตองก็ขอ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันแต่ว่าพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องที่เพื่อนไปทะเลแล้วเจอเด็ดกว่านี้อีกนะ ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อน คือเล่าไปอะพูดจริงๆเราก็กลัวเพราะมันเล่าเรื่อง ลี้ลับแบบนี้ในเวลา กลางคืนตี 1 ตี 2ขนาดนี้ใช่ป่ะ แล้วเมื่อกี้